สดทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN
สวัสดีครับการเมืองฟันธงวันที่ 17 มีนาคม 2564 นะครับ ก็วันนี้ก็ที่รัฐสภาก็จะมีการประชุมกันของรัฐสภานะครับเพื่อพิจารณาและก็ประเด็นสำคัญที่มีคน มีการติดตามอยู่ตอนนี้ก็คือในเรื่องของการพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง ก็จะเข้าสู่วาระ3วาระที่3ของ การพิจารณานะครับซึ่งประเด็นตรงนี้ก็จะถูกจับตามองจากหลายฝ่ายนะครับว่าในส่วนของกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่มีการเป็นประเด็นตั้งแต่การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของม็อบ ราษฎรนะครับม็อบเด็กนะครับมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องนะครับซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยก็ยอมที่จะให้มีการดำเนินการการแก้ไขรัฐบาลก็มีการ ดำเนินการเรื่องนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็กำหนดไว้ใน การที่จะบอกว่า ให้มีการแก้ไขอาจจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นนโยบายเป็นอะไรกันมารวมถึงรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งก็ผ่านระยะเวลาของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของท่าน นายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ภายใต้พรรคการเมืองที่สนับสนุนเนี่ยก็ผ่านมาแล้วก็เป็นเวลา2 ปีเป็นปีมาแล้วนะครับปี2 ปีมาแล้วนะครับซึ่งก็ กลายเป็นทั้งมีข้อเรียกร้องด้วยแล้วก็เป็นทั้ง นโยบายด้วยนะครับซึ่งแต่ก็แน่นอนในวันพรุ่งนี้ก็ถูกจับตาว่าจะเป็นไปตามอย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์หรือไม่นะครับว่า จะ ออกมาในลักษณะที่ เขาเรียกว่า ถูกคว่ำไปในกระบวนการในชั้นนี้นะครับโดยเฉพาะก็ท่าทีจากท่านสวหลายท่านนะครับแล้วก็รวมไปถึง ผู้ที่นำเสนอ ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความวันก่อนแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็มีการวินิจฉัยออกมาเมื่อวันก่อนนะครับว่า ก็จะจัดทำได้หรือไม่เนี่ยต้องอยู่ที่ประชาชนนะครับโดย ก็ ถือว่าก็เป็นอะไรที่มีหลายฝ่ายจับตานะครับว่าจากคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐสภามีอำนาจหน้าที่ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะแต่ว่าจะ จัดทำใหม่ทั้งฉบับได้ก็ต่อเมื่อต้องประชาชนนะครับต้องมีการประชามตินะครับถามประชาชนเสียก่อนนะครับเพราะว่าประชาชนเป็นผู้มีอำนาจในการสถาปนา รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็รวมไปถึงประเด็นที่รัฐสภาก็มีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่แต่แล้วก็ประชาชนมีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในหลายๆแวดวงด้วยกันว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเลยถ้าไม่แก้ไขเนี่ยก็ให้มีการ นำเสนอใหม่เลยได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็มีการถกเถียงกันวันก่อนในส่วนของฝากฝั่งของ นักวิชาการฝั่งที่ เห็นด้วยกับทางฝั่งของ ม็อบเด็กนะครับแต่ว่าก็เป็นประเด็นตรงนี้เนี่ยก็ยังมีหลายฝ่ายติดตามจาก ในวันนี้ก่อนนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างที่คาดหรือไม่นะครับก็ทั้งที่ว่าก็รัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เขาเรียกว่า ถูกร่างมาปิดช่องทั้งหมดในการที่จะสามารถแก้ไขได้โดยง่ายนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายก็ติดตามกันว่าเอฟเฟกต์ที่จะออกมาถ้าหากว่าเป็นไปตามหวยล็อกหรืออะไรต่างๆที่จะออกมาวันนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับ เขาเรียกว่าข้อเหตุข้ออ้างในการที่จะมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของการเมืองข้างนอกหรือไม่นะครับแต่ว่าบางฝ่าย ทางฝากฝั่งของผู้ที่ติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยก็มองในประเด็นที่ว่า มันจะทำให้เกิดความชอบธรรมในการที่จะทำให้ นักการเมืองพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งในส่วนของ พรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ย มีการขยับออกมาหรือไม่ที่จะ เคลื่อนตอนนี้นะครับกับ เป็นส่วนร่วมกับประเด็นปัญหาตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยในทุกๆรัฐบาลเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องนี้แล้วก็ในทุกครั้งของความเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มักจะมีประเด็นเรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นส่วนหนึ่งเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการพลิกเปลี่ยน อำนาจล้มกระดานกับอำนาจหรือแม้กระทั่ง การทำอะไรก็ตามซึ่งในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้ก็ ถูกมองว่า จะมีส่วนผสมกับในเรื่องของการเมืองนะครับซึ่ง รัฐบาลแม้ว่าจะมีการดำเนินการในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีของท่านนายกรัฐมนตรีที่ลงตัวกันจนได้นะครับแต่ว่าก็ยังมีแน่นอนผลที่ออกมายังมีในเรื่องของ การกันหมายว่ามีความพอใจบ้างหรือไม่พอใจบ้างก็ยังมีอยู่แต่ว่าในเรื่องของปัญหาของบ้านเมือง ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่คู่ขนานของประเทศเราก็ยังมีภาพที่เป็น จากฝั่งของพม่านะครับที่ยังฝั่งของเมียนมานะครับที่ยังเกิดเหตุการณ์ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็ยังมีภาพตรงนั้นอยู่ที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นระหว่างรัฐบาล ที่เข้ามายึดอำนาจของรัฐบาลปกตินะครับซึ่งก็กลายเป็นว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนก็ประเทศไทยกับประเทศ เมียนมาเองเนี่ยก็ถูกมองในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในประเด็นเรื่องของการ รัฐธรรมนูญเองเนี่ยก็เป็นประเด็นเช่นเดียวกันกับของทั้งสองประเทศนี้มีความคล้ายคลึงกันนะครับก็ ทั้งเรื่องของการออกแบบตัวรัฐธรรมนูญที่สอดรับกับ เขาเรียกว่าอำนาจที่จะเข้ามาในการปกครองนะครับซึ่งในประเทศไทยเองเราก็มีภาพตรงนี้เหมือนกันซึ่งเป็นอะไรที่ทั้งกลุ่มเคลื่อนไหวบนถนน ทั้งสองประเทศเนี่ยทั้งเมียนมาแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยก็ เคยมีความพยายามที่จะพูดเชื่อมโยงกันเหมือนกัน ว่า เนี่ยถ้าไม่เคลื่อนก็อยู่อย่างไทยหรืออะไรต่างๆนะที่เกิดขึ้นมาจากทางฝั่งพม่านะครับก็ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ ในขณะที่ฝั่งไทยเนี่ยฝั่งประเทศเราเนี่ย แกนนำมวลชนแกนนำม็อบ ของม็อบราษฎรม็อบเด็กเนี่ยก็ตอนนี้ก็หลายหลายคนเนี่ยก็อยู่ใน ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำนะครับอยู่ในถูกควบคุมนะครับตามโดยเฉพาะ ในเหตุผลในเรื่องของตามมาตรา112นะครับซึ่งก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะต้องติดตามเช่นกันซึ่งวันนี้ก็มีความเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่ เรือนจำเหมือนกันที่มีการพูดถึงเรื่องของขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในเรือนจำนะครับซึ่งก็ ทั้งประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญก็ดีประเด็นเรื่องของความเคลื่อนไหวก็ดีเนี่ยตอนนี้ก็ อย่าลืมว่าที่ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลเองก็ยังคงมีหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วก็มีหมู่บ้านของบางกลอยที่อยู่ที่หน้าทำเนียบนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยในวันนี้เองเนี่ยก็ต้องติดตามเหมือนกันว่าที่หน้ารัฐสภาเองเนี่ย ก็มีความเขาเรียกว่าจะมี การขยับเขยื้อนอะไรหรือไม่นะครับเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาที่เวลามีเรื่องของรัฐธรรมนูญเข้าไป พิจารณานะครับก็จะมีการตรงนี้มีความเคลื่อนไหวตรงนี้ด้วยเหมือนกันก็ต้องติดตามนะครับวันนี้ก็จะเป็นยังไงนะครับการเมืองฟันธงก็วันนี้ก็ประมาณนี้จะติดตามการเมืองฟันธงได้ทุกวันพุธนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.